ผมก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ที่ตามมามากมาย ที่หลักๆเลยคือเป็นต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตอาการที่ผมเจอนี่คือ ฉี่บ่อยมาก ฉี่ขัด ฉี่ไม่พุ่ง แล้วเวลาออกกำลังกายเนี่ยเราเราจะปวดต้นขาเนี่ยมาก วิ่งไม่ได้เลย แล้วบางทีบางทีปวดมากจนมาถึงหน้าท้องท้องน้อยเราเนี่ยจุกมาก จากจากที่บวมจนมาปูด เพื่อนเลยแนะนำให้รู้จัก กาแฟ ด็อปปิโอตัวนี้ตัดสินใจสั่งซื้อ กับเพื่อนมากินหนึ่งเซต รู้รู้เลยว่าอาการต่อมลูกหมากโตที่เป็นหนักช่วงนั้นน่ะ ฉี่ทั้งคืนก็จะลดลง ลดลงเรื่อยๆ แล้ว รู้สึกว่าไม่ปวดแล้ว ต้นขาก็ไม่ปวด แล้วต่อมลูกหมากที่โตก็ลดลงลดลงเรื่อยๆ จากที่เป็นก้อนกระปี้กระเป๋า มีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาได้
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นั่นเป็นแค่บางส่วนนะคะ ที่วันนี้จอยได้หยิบมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ใครที่กำลังมีอาการข้างต้นนะคะ แบบที่ได้รับชมมาค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะ สมุนไพรตัวนี้ได้เลยนะคะ ด็อปปิโอค่ะนะคะ ด็อปปิโอ กล่องสีน้ำตาล หรือว่าซองสีน้ำตาลเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพรสกัดชงดื่มค่ะ เราก็ผสมกาแฟเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้ดื่มได้ง่ายขึ้นนะคะ ท่านไหนที่กังวลว่าจะทานแล้วจะบีบหัวใจไหมใจสั่นหรือเปล่าตรงนี้หมดกังวลได้เลยนะคะ ไม่บีบหัวใจนะคะ แล้วก็ใจไม่สั่นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่มีแบบอาการแบบที่ชมมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็อย่าปล่อยไว้ค่ะนะคะ ลองใช้อีกหนึ่งตัวเลือกได้สำหรับสมุนไพรด็อปปิโอตัวนี้ค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง ด้วยกัน ราคาของเราก็ย่อมเยามากๆค่ะ เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เหลือเพียงแค่กล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ สาม กล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ท่านไหนที่สนใจอยากจะลองดื่มลองทานนะคะ ก็แวะมาสอบถามกับเรากันก่อนได้ค่ะ เบอร์โทรตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตอนนี้ได้เลยนะคะ สอบถามกับจอยก่อนได้ค่ะ